สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมวก็พามาดู ต้นไม้บ้านป้าแมวนะคะ นี่นะคะป้าแมวพามาดู พร้อมจะจัดส่งท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ค่ะป้าแมวแนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ หงสุวรรณฟอร์มนี้เลยฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ใบแบบนี้เลยป้าแมวให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะ นี่ป้าแมวให้ดูชัดๆนะคะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะอยู่นี่นะคะ หงสุวรรณนะคะหนึ่งร้อยบาทมีนะคะ นี่ไซส์นี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ใช่ baby แล้วนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วต่อมาใบเนี้ยก็ใบเดียวมันมีใบเดียวเนาะเพราะว่าป้าแมวทำเขาหักไปเดี๋ยวเขาก็จะแทงเขาจะแทงหลอดขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชมเขาเริ่มเริ่มจะมีน้องขึ้นมาหลอดใหม่แล้วล่ะ ป้าแมวก็คิดร้อยห้าสิบบาทนะคะ หงสุวรรณต้นนี้นะคะร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันจ้าต่อมาหงเหินค่ะ หงเหินเห็นไหมคะท่านผู้ชมเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ หงเหินป้าแมวให้ร้อยร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมจ๋า ร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ หงเหินนะคะ แล้วฟอร์มสวยๆหงเหินของป้าแมวอยู่ด้านนี้นี่นะคะสองร้อยบาทนี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะสองร้อยบาทนะคะ ฟอร์มสวยๆอยู่สองร้อยบาท แล้วต่อมาเป็นนางไหมฟอร์มสวยกัดสีสวยต้นสูงแล้วพร้อม ไม้มีหัวแล้วนะคะ พร้อมไปทำจำนวนได้เนาะตัวนี้เนาะนี่นะคะนี่ แบบนี้นะคะ มีสองกระถางป้าแมวคิดสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋ากัดสีทุกใบเลยนะคะ นี่หลอดใบออกมาก็กัดเลยนะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาก็เป็นไก่ตัวงามของป้าแมวนะคะ กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะเห็นไหมคะกัดสีสวยค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อ่ะต่อมาเป็นสีเบญจรงค์ของป้าแมวนะคะ สีเบญจรงค์ไทยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ กัดสีแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่ป้าแมววันนี้ป้าแมวเอาของที่แบบกัดสีมาเลยนะคะ สีเบญจรงค์ไทย แตกต่างจากฮกหลงตรงไหนอ่ะป้าแมวให้ดูนี่นะคะฮกหลงฮกหลงของป้าแมวจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นสีชมพูเห็นไหมคะท่านผู้ชมเขาจะแตกต่างกับสีเบญจรงค์เห็นไหมคะนี่ ขอบใบขอบลายเขาก็จะเป็นเขียวนะคะ ด้านนี้เขาจะเขียวนะคะ ท่านผู้ชม ของฟอนฮกหลงของเราจะเป็นสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม เขาไม่มีขอบเขียวนะคะ เห็นไหมมันแตกต่างกันตรงนี้นะคะป้าแมวแยกให้ท่านผู้ชมดูเนาะนี่นะคะ นี่ สีเบญจรงค์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ให้ดูช้าๆนะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ สีเบญจรงค์นะคะ นี่ขอบเขียวเขาจะเยอะกว่าฮกหลงนะคะฮกหลงขอบเขียวแทบจะไม่มีเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่นะคะฮกหลงเนาะนี่ นี่นะคะฮกหลงที่กัดสีมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ป้าแมวจะให้ดูใกล้ๆเอาที่กัดสีแล้วมาใกล้ๆกันหน่อย นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ฟกหลงเห็นไหมเขาไม่มีสีจะกัดเลยไอ้ปลายปลายใบเขาเห็นไหมคะท่านผู้ชม แล้วส่วนหน้าอกเขาตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะจะชิด สีเบญจรงค์เห็นไหมคะจะชิด ส่วนฟกหลงเขาจะกว้างเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพามาดูนะคะฟกหลงเขาจะกว้าง ส่วนสีเบญจรงค์ของเรามันจะหน้าอกจะชิดนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพามาดูเนาะ ป้าแมวขายฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ รีบมานะคะ อันนี้น่าจะมีสองต้น สองต้นนะคะ อันนี้ต้นนี้สองต้น สองต้นป้าแมวคิดสามร้อยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ แทงโหลดใหม่มาแล้วเอาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีเบญจรงค์นะคะท่านผู้ชมจ๋า สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนฟกหลงต้นนี้ป้าแมวคิดร้อยเดียว นะคะ เขามีหัวใหญ่แล้วเนาะคิดร้อยเดียว อย่างนี้ป้าแมวก็ คิดเจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะเจ็ดสิบบาทเนาะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ มีสองต้นนะคะฟกหลงนะนี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ มีสองต้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนนี้เจ้าเงาะของป้าแมวก็มาแล้วนะคะ เงาะมีสองต้นนะคะท่านผู้ชม เงาะถอดรูปมีสองต้นค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วมาเลยไก่มีหูของป้าแมวยังอยู่นะคะ ไก่มีหูค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าไก่มีหูเนาะหนึ่งร้อยบาทค่ะ นางวาลีเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าเจ็ดสิบบาทเนาะ เพชรพิรุณเหลือสองต้นนะคะ กระถางเดียวมีสองต้นป้าแมวคิดหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพชรพิรุณในกระถางมีสองต้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนเพชรพันล้านของป้าแมวก็เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเจ็ดสิบบาท ไก่ราชาวดีก็เจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมจ๋าเจ็ดสิบบาทนะคะ ไก่ราชาวดีนี่หนุมานจองถนนนะคะ ไซส์แบบนี้ป้าแมวขายอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้เริ่มกัดสีใบใหญ่แล้วก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ปลาบู่ยังเหลืออีกกระถางหนึ่งนะคะสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ปลาบู่นะคะสองร้อยบาทเนาะป้าแมวแบ่งปัน ดาบฟ้าฟื้นตอนนี้มีสูงยาวแล้วเขามีลูก น่าจะมีสองต้นค่ะสองต้นนะคะ ป้าแมวเอาสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า หงสุวรรณฟอร์มใหญ่ฟอร์มนี้เลย สองร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม สองร้อยห้าสิบบาทนะคะฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่เลยค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูลูกไม้นะคะท่านผู้ชมจ๋าดูเรืองลาหุนของป้าแมวนะคะเขา นี่เห็นไหมคะหูเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวป้าแมวเอาให้ดูใกล้ๆอันนี้เป็นสีเบญจรงค์ท่านผู้ชม สีเบญจรงค์นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ สีเบญจรงค์หูเขาจะชิดเกือบแทบจะเกยกันเลยส่วนเรืองลาหุนหูเขาจะออกแบบนี้นะคะท่านผู้ชมกว้างนิดหน่อย ส่วนฟกหลงของเราก็ไม่มีเลยไม่มีไม่มีรูปร่างหูเลยนะคะนี่โล้นๆไปเลยฟกหลงเรานะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่อันนี้คือเรืองลาหุนนะคะท่านผู้ชมนี่เรืองลาหุนนะคะ อันนี้เป็นสีเบญจรงค์ของไทยนะคะท่านผู้ชมของไทยเรานะคะนี่ใครๆก็แยกไม่ออกว่ามันเป็นฟกหลงหรือเป็นอะไรแบบนี้ป้าแมวมาแยกออกให้ดูนะคะท่านผู้ชมอ่ะแล้วมีกบในเครื่องปั่น ต้นนี้ป้าแมวคิดเลยเอาให้ท่านผู้ชมเลยวันนี้ร้อยห้าสิบบาทมีอยู่กระถางเดียวนะคะกบในเครื่องปั่นกระถางเดียวค่ะท่านผู้ชมจ๋า ต้นไม้ต้นนี้ แผงมานี่นะคะ แผงมาเห็นไหมคะสวย สีเขาได้ไปทางองค์คุลิมาน เห็นไหมคะท่านผู้ชมเขาแผงมานะคะเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ยิ่งสวยใหญ่เลยติดอะไรเนี่ย อันนี้ก็สวยร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมส่วน ส่วนชายชนที่ไม่ป้ายท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมยังยังมีอยู่ค่ะนะคะนี่โตแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เบบีนะคะสองร้อยบาทนะคะรีบมานะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วลูกไม้ของป้าแมวสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมคะ ร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะท่านผู้ชมสวยมากค่ะท่านผู้ชมจ๋า ต้นนี้ คล้ายดวงอัมพรนะคะคล้ายนะคะเป็นลูกไม้นะคะคล้ายนะคะร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้เมล็ดของ เกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเขาจะสวยค่ะสวยมาก ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็แผงมาจากลูกทาสบางแก้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่นะคะ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะสวยๆลูกไม้ ร้อยห้าสิบบาทนะคะเหลือไม่กี่กระถางนะคะท่านผู้ชมรีบมานะคะ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดแผงของ เออลูกทาสบางแก้วนะคะเขาแผงนะคะท่านผู้ชมลูกเป็นไม้เมล็ดนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เขาแผงออกมาเนาะ อ่ากวนอิมต้นนี้ป้าแมวให้อยู่ที่มันมีกี่ต้นเนี่ยมีสามต้นท่านผู้ชม สามต้นนะคะ ป้าแมวให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะสามต้นไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ใหญ่นะสามต้นค่ะสามต้นนะคะ ป้าแมวให้สองร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่ใบใหญ่ท่านผู้ชมดูได้เลยเนี่ยสวยๆเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ด้านนี้เห็นไหมคะท่านผู้ชม ลูกทาสบางแก้วเขาแผงออกมาเป็นหน้าขาวเห็นไหมคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้ป้าแมวชอบเรียกม้าแก้วทำไมถึงชอบเรียกม้าแก้วเพราะเขาคล้ายปีมะโรงปีมะโรงก็คือปีม้าเนาะเพราะอันนี้เหมือนรองเท้าม้าแก้วป้าแมวชอบเรียกม้าแก้วว่า ทำอะไรก็ เป็นอะไรที่เป็นนิมิตที่ดีค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะปลูกแล้วมันสวยป้าแมวก็เก็บไว้ท่านผู้ชมคะลองคิดดูสิคะ ลูกไม้แต่ละต้นกว่าจะมาถึงพวก อย่างถึงกว่าจะถึงพวกป้าแมวหรือถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเขาเก็บเวลาเลี้ยงมาเป็นเวลานานถึงหกเดือนนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถเอาไปต่อยอด เอาไปขยายพันธุ์ได้เพราะว่าแต่ละลูกไม้เนี่ยสายพันธุ์ของเขาเนี่ยคือมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะที่ป้าแมวมานำเสนอเนี่ยคือสวยมากค่ะท่านผู้ชมเพราะเขาจะต้องกัดสีทุกใบค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่ก็แผงมาจากธาตุบางแก้วนะคะใบเขาค่ะท่านผู้ชมใบเขาได้เพชรเจ็ดสีนะคะ ดอกไอ้ดอกเขาค่ะได้เพชรเจ็ดสีเนาะ อันนี้ก็เป็นไก่นะคะท่านผู้ชมไก่สุพรรณแผงออกมา ตัวนี้เป็นไก่สุพรรณนะคะท่านผู้ชมจ๋าไก่สุพรรณนะคะไก่สุพรรณป้าแมวก็ขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะไก่สุพรรณ เป็นไก่สุพรรณนะคะนี่อันเนี้ยเหมือนไก่อมรินทร์เลยแต่ผ่ามันแผงมาเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเหมือนไก่อมรินทร์นะคะท่านผู้ชม แต่เป็นไก่สุพรรณเนี่ยไก่สุพรรณ ป้าแมวผ่าออกมาแล้วมันแผงแบบนี้นะคะมันแผงมาเป็นแบบนี้เหมือนไก่อมรินทร์นะคะนี่ นี่นะคะท่านผู้ชมมีอยู่ สามสามสี่ต้นที่แผงนะคะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นไก่สุพรรณนะคะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะไก่ไก่สุพรรณนะคะป้าแมวขายให้เลยนะคะวันนี้ ร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วต่อมาก็เป็นไก่แก้วไพฑูรย์เนี่ย ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมดูนะคะฟอร์มสวยๆเลยค่ะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม นี่อ๋อนี่อันนี้ที่มีกระถางเดียวเนี่ยป้าแมวคิดร้อยเดียวไอ้ต้นเดียวนะเอาร้อยเดียวอ่ะ ต้นเดียวมีอยู่สองกระถางนะคะท่านผู้ชมคิดร้อยเดียวนะคะเอาป้าแมวให้เนาะแต่ท่านผู้ชมจะว่าป้าแมวไม่ลดให้บ้างเลยเนี่ยสวยนะคะไก่แก้วไพฑูรย์นะอันนี้มีสองต้น สองต้น นี่น่าจะได้สามต้นอ่ะ เนี่ยมีสามกระถางนะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาท สองต้นบ้างสามต้นบ้างก็แล้วแต่ ในกระถางในกระถางนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แต่ว่าถ้ามีต้นเดียวป้าแมวคิดร้อยเดียวเนาะเอาป้าแมวให้นะคะวันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วมาต้นนี้ค่ะ อ่าเป็น ไม้ผ่าหัวนะคะ นี่นะคะเป็นธาตุบางแก้วผ่าหัวนะคะท่านผู้ชมมันแผงแล้วแผงมาท่านผู้ชมดูใบดิใบมันแปลกเห็นไหมคะมีสองใบเนี่ย นี่นะคะท่านผู้ชมแผง ผ่าออกมาแล้วมันแผงเลยมันสวยค่ะหน้าเขาได้นะคะป้าแมวขายให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วต่อมาเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์ นี่นะคะเท้าหิรันนะคะท่านผู้ชมนี่นะเท้าหิรันนี่นะคะฟอร์มใหญ่ๆนี่เขาสร้างหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมฟอร์มใหญ่ๆป้าแมวให้อยู่ที่ เก้าร้อยบาทนะคะเก้าร้อยบาทเท้าหิรันนะคะท่านผู้ชมเท้าหิรันไม่ป้ายนะเท้าหิรันไม่ป้ายนะคะ อันนี้มีสองต้นอันนี้ในกระถางเดียวนี่มีสองต้น ป้าแมวขายให้อยู่ที่ พันสามร้อยบาทนะคะพันสามร้อยบาทมีสองต้นนะคะ แล้วส่วนต่อมาเท้าหิรันป้ายอยู่นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป้ายเดี๋ยวพวกนี้เขาป้ายหมดเลย เห็นไหมคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ชัดๆนะคะถ่ายตัวนี้เป็นตัวป้ายนะคะท่านผู้ชม อ่ะป้ายป้าแมวก็แบ่งปันให้นะคะท่านผู้ชม อยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะป้ายนะคะท่านผู้ชมหนึ่งพันบาทนะคะนี่นะคะสวยๆเนาะ เขาโตไปเขาจะแดงแบบนี้เลยนะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ ถ้าป้ายเขาก็จะสวยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมตัวนี้ป้ายเห็นไหมคะ นี่เนาะ ป้าย อันนี้ไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชมมีสองต้นนะคะ ป้าแมวแบ่งปันให้นะคะเก้าร้อยบาทนะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะท่านผู้ชมเก้าร้อยบาทจ้า ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่กัดสีแล้วนะคะ เก้าร้อยบาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้ก่อนนะคะ ต่อมาเป็นด้านนี้เดี๋ยวป้าแมวจะแนะนำให้ดูเนาะท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีของแท้ไม่ใช่ไม้เมล็ดนะคะ นี่คือเพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชม เพชรเจ็ดสี ตัวนี้เพชรเจ็ดสีด่างแล้วนะคะ ต้นนี้ด่างแล้ว ต้นนี้ด่างแล้วป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ ตัวนี้ด่างแล้วนะคะท่านผู้ชมหนึ่งพันบาทนะ หนึ่งพันบาทตัวเนี้ยเห็นผู้ชมเห็นไหมคะป้าแมวเปรียบเทียบดูตัวนี้คือเป็นไม้เมล็ด เห็นไหมคะท่านผู้ชมไม้เมล็ดที่ป้าแมวบอกคล้ายเพชรเจ็ดสีถูกไหมคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะคล้ายเพชรเจ็ดสีนะคะเป็นไม้เมล็ดตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวนี้นะ จ้ะแล้วต่อมาเพชรเจ็ดสีเนี่ยแบบนี้สามร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชม เป็นไม้ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เป็นไม้ผ่าหัวนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม เพชรเจ็ดสี ตัวนี้ติดด่าง ตัวนี้ก็ด่างแล้วนะคะท่านผู้ชมติดด่างแล้วนะคะต้นนี้ติดด่างแล้วเนาะเนี่ย ติดด่างแล้วป้าแมวให้หนึ่งพันบาทนะคะนี่ด่างแล้วนะคะ นี่ เขาจะกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เขาสร้างหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าสร้างหัวทุกต้นนะคะ นี่นะคะเพชรเจ็ดสี อันนี้ก็ติดด่างแล้วนะคะ ท่านผู้ชมถามป้าแมวได้นะคะ อ่ามาไม้โบราณหายากนี่คือหงดารุณนะคะท่านผู้ชม หงดารุณนะคะเขากัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ หงดารุณนะคะเป็นแบบนี้นะคะกัดสีเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมจะสวยมากนะคะท่านผู้ชมจ๋าเป็นไม้โบราณไม้เก่าโบราณหายากมากค่ะ กระถางละพันห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมหงดารุณนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาตัวนี้ เป็นริมน่านนะคะต้นนี้ริมน่าน ริมน่านนะคะท่านผู้ชมมีสองต้นนะคะ ริมน่านเขาจะสวยมากเดี๋ยวป้าแมวมีรูปให้ดูนะคะต้นแม่ สองต้นนี้ป้าแมวขายอยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมริมน่านนะคะพันห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ริมน่านค่ะ ต้นนี้เป็นฟอร์มกอสวยนะคะเพชรนินจินดาเพชรนินจินดานะคะท่านผู้ชมจ๋า เพชรนินจินดานะคะป้าแมวขายอยู่ที่ แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทค่ะ แล้วต่อมาก็เป็นไก่ทองนะคะท่านผู้ชมไก่ทองนะคะไก่ทองอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ สมิงพระรามไซส์ใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมแปดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาต้นนี้ เป็นนพเก้านพเก้าที่ไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชม นพเก้าที่ไม่ป้ายนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมจ๋านพเก้าไม่ป้ายนะคะถ้าป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะนพเก้าที่ป้ายเนาะนี่ก็เป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะกำลังป้ายนะคะท่านผู้ชมยักษ์ปักหลั่นนะคะ มาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นวาสุกีสวยมากนะคะวาสุกีห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้หนุมาน นี่เป็นหมอจินดานะคะท่านผู้ชมหมอจินดา หมอจินดาห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกำลังป้ายนะคะหมอจินดานะคะ แล้วก็มีจอมทัพค่ะนี่จอมทัพเริ่มสวยแล้วร้อยห้าสิบบาทนะคะจอมทัพนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาหนุมาน อมพับพา หนุมานอมพับพาต้นนี้ กระถางนี้มันจะสามต้นไหมเนี่ย กระถางนี้น่าจะสามต้นนะคะท่านผู้ชมสามต้นนะคะต้นสามต้นนะคะ อ่าสามต้น สามต้นป้าแมวคิด สองร้อยห้าสิบบาทกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมนะคะ สามต้นนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม หนุมานอมพระพาสามต้นนะคะ ต่อมาเป็นชนะศึกค่ะ ชนะศึกนะคะ อันนี้ป้าแมวขายที่ที่หนึ่งพันบาทนะคะชนะศึกค่ะท่านผู้ชมแล้วมีชนะศึกต้นเล็กนะคะ ด้านนี้เลยค่ะชนะศึกต้นเล็กอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะชนะศึกต้นเล็ก แล้วต่อมาเป็นดวงอัมพรนะคะท่านผู้ชมดวงอัมพรสวยมากนี่นะคะดวงอัมพรห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมจ๋าดวงอัมพรนะคะ อืม นี่ค่ะมัคควานสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ต้นนี้ป้าแมวคิด เอาสี่ร้อยบาทกันแล้วกันให้ป้าแมวให้นะคะสี่ร้อยบาทค่ะมัคควานนะคะ แล้วก็มา อันนี้จังหวัดลำพูนค่ะจังหวัดลำพูน ห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมจังหวัดลำพูนนะคะห้าร้อยบาท ขุนศรีโคจโคงร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะต้นไม้ของป้าแมวป้าแมวก็พามาดูสวยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วก็มี พรมฤาษีนะคะพรมฤาษีสวยๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะพรมฤาษีห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม มีอยู่สามกระถางนะคะท่านผู้ชม มัคควานก็ยังมีอยู่นะคะท่านผู้ชมจ๋ามัคควานนะคะ